สวัสดีครับพี่น้องครับ
บ่เดี๋ยว
ใกล้ฮอดแล้วครับ
เดี๋ยวจำอีกแล้ว
โคกโพชัย จักบ้านอย่างคนละผมก็ยังไม่รู้กัน มาตามหมุดที่ แอดมินเพื่อนปักไว้ครับ โอ้ตะกี้เขาล้อถนนถ้าล้อถนนเส้นนี้มาจากปีปะสี่ปีได้มั้งเนาะ
แรงของมันไม่ยากครับ
สี่ห้าปีพุ่นละ
ตั้งแต่ก่อนโควิดนะเขาเริ่มสั่งเนาะ
แม่น
แล้วแล้วอ่านหลัง น้ำไหลตะกี้รถโอ้ยบริแซงกันได้ ป้าเป็นกิบไก่ กาฬสินธุ์กับขอนแก่นก็มาติดกันอยู่ดอกเนี่ยแต่สองร้อยกว่าโล
อ่า
สองร้อยยี่สิบสี่โล
ติดกันแบบไหนวะติ
มันคนละฝั่งนี่แหละ อันเขามาจากกาฬสินธุ์ฟังพุ่นกลับมาเรียนขอนแก่นฟังผู้ ไก่แล้วก็ได้
บ้าน อันนี้เขาชัยภูมิเลย
มันอยู่เขตชัยภูมิเราไปหรือเนี่ย
ระดับปีแล้ว
กับโคกโพชัยกันเลยไปกับแก้งข้อ
เออ แล้วแต่เราว่าขอนแก่นจังได
เดี๋ยวมันขึ้นจังหวัดขอนแก่นเลย
โทรหาไอ้เฒ่ายังวะ กินฮอดไอ้เฒ่าแต่ว่ามาตั้งเวทีซอยได้เพียงวะ ห่วงหมามาได้บ่เท่าบัดนี้เนาะ
เออใกล้
ห่วงไก่ห่วงหมา
ใกล้ฮอดแล้วนะ
อีก อีกสองกิโลไปออกซ้าย
ซอยบ้านไอ้เถ่าไปของไอ้เถ่าต้องเลยโคกโพชัยไปก่อนนี่หว่า
อยู่ถึงหมอแล้วใบเขาอะสองหมอ
รถไฟอยู่คาน
เข้าได้สองซอยซอยนั้นก็เข้าได้แต่
เนี่ย
จี พี เอสมันยังไปอีก
ได้ยัง
ซอยเมื่อกี้ก็เข้าได้แต่ จี พี เอส แนะนำให้ไปเข้าซอยนั้น
เลี้ยวซ้ายทีเลย โอ้เลี้ยวซ้าย
แม่น เลี้ยวซ้าย อีกโลหนึ่งกิโลเก้าร้อยเมตร
โอ้ตะกี้ก็นั่งอยู่สามคนแล้วครับพี่น้องมื้อนี้
ได้ได้พี่น้องมึงดูแน่นกันปลากันมันปลากระป๋อง
เออ มันปลากระป๋องเลยครับเพิ่มมาอีกจังไดบุเนี่ยครับเนี่ยนี่ออกกัด แล้วก็ ได้หมักครับ เสียนหนู
ปีนี้ดังปีนี้ดังก็มูได้ปีเนี่ย
แต่ แต่ แต่บ่แม่นนี่แต่แต่บ่แม่นหนูปากแดง
เออเออเออทางพุทธจะพูด
อ่า
ใจเย็นเอาตั้งเดียว
ไปอีก อีกกิโลนึง แม่สนามบอลใกล้บอกว่า
ซอยไหนวะ
ซอยศาลาที่เป็นสนามบอลใกล้ครับ ทางเลี้ยวเข้าไปสนามบอลใกล้ มันที่ซอยตรงข้ามกันนะ แปดร้อยเมตร ข้างหน้าเดี๋ยว
โอ้ยังอีกไกลอยู่
หกร้อยเมตรนะพูดแล้วมอง เลยนั่นไป ของรถจอดอยู่
ญาติอยู่ถึงนวลบุระบุระ
หกร้อยเมตร
ฝากมอไซค์
สองร้อยเมตรสองร้อยแปดสิบเป้า เลี้ยวซ้ายสามร้อยนี่นี่
โอ้บ่เป็นวงนี้ดิเนี่ย
นี่ลงนี่ดิ
แม่นนี่แหละ
แม่นลงเนี่ยเนี่ย
นี่เป็นขี้ไล่แท้
นี่มองนี่ละลงมองนี่ละ
นี่เดี๋ยวลงนี่อันนี้ ทางเนี่ย เนี่ยคอนกรีตนะ
เออ
ไปได้บ่ดันไปบ่ได้นะ
แม่นลือ
สายไฟบ่
นี่เดี๋ยว
ไว้รถไปลงไปวะเนี่ย ไว้รถจันทร์จัน
พอรถ เทมเฮาแล้วเนี่ยเพิ่งสูงแล้ว
ไว้รถจันทร์เต้นตัวเนี่ย ไอ้รถจันทร์เต้นโอ้สายไฟ
อู้ทางปั่น
ทางจังไดคือเป็นจังซี่
อีกสองกิโลถึงอ่ะ อีกเศษหนึ่งมันมาจากเศษพุ่น แต่ จี พี เอส เห็นมาเข้ามามองนี่
ทางแคบแล้ว
อือ ตั้งห้อยรถเฮาผ่านล่ะเพราะว่าเนี่ย
ใบไม้
ใบไม้ใบไรรถจะเบิ่งง่ายๆถ้ารถสาวน้อยเรียนนะ
แต่อีมีแต่ของเขานี่ละมั้งเนี่ย
โอ้ย
โอ้ ตายมันให้เขาทางไหนเนี่ย
ไอ้หยัง
<laughs> แล้วต้องเขาทางคุณได้อีกนะ
บอกขอบคุณถนนดำพุ่น บอกป้ายป้ายป้ายบ้านใหญ่ๆมองโค้งเลี้ยวมองขึ้นมอมอไปนะ
โอ้
กลับลำไม่ทันละ
ทันละ มึงบอกนั่นไปเด้อ
กิโลเดียวนะ
ตรงให้ตรงน้า
กิโล ครึ่ง
โอ้ทางดีอยู่พี่น้อง
ก็รถทีมงานเฮาครับ มาหลายอยู่ได้ล่ะเนี่ย
เนี่ยมีแต่หอยหลอกหมาด้วยนะหอยยาง
โอ้ยอย่างรถจันเต้นเลย
เออ
ไม่รถหนักๆเลย เออ
โอ้ยสอดถนนเสร็จนั่นดีๆวะนั่นเส้นทางดำข้างหน้า
เออมีเจจี้มาน้ำโอ้โอ้
นั่น
น้ำดำดีนะ
ไม่ทางดำ
แม่น
ทางหน้านะ โอ้สายไฟได้อยู่รถเฮ้ย
ได้ได้อ่ะ
ได้อยู่หรอก
อยาก เดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงไปเลย
เออ
มาจังเดี๋ยวพูดหลักร้อยร้อยรถเฮาเพียบเลยนะ
เออ
ไอ้หยัง
รถยังมาหาย
อ่ะ
หนากว้างแต่ว่า
ไว้พ่วงเราเผื่อฟังเดือดดีไรลูกเดีย
ว่าอยากหาหมู่ขนาด
เอาละละ มึงเจอ
มันล่องน้ำชลประทานนั่นน่ะ
มือหลักคะแนนมือเออได้
เขตล่องน้ำชลประทาน
โอ้ผู้ใช้มีหนูบ่เนาะเนี่ยเนาะ
ป่าอ้อย
เราตั้ง
แต่บ่เห็น แต่บ่เห็นห้อย แห้วไว้เด้อล่ะ
เพื่อนสันตอกว่าแถวนี้
เป็นอาชีพหากันได้ มีแต่ผู้เฒ่าเลี้ยงวัวดักก็ได้เฮลูกให้หลาน เรียนเรียนไปนั่นแหละ
เออ
ปลูกก่อนแล้ว
ป่าอ้อยนี่ป่าอ้อย
กล้วยหาย
ตรงแล้วฮอดแล้วจีน่ะ
แม่นตรงไปแล้วโรงเรียนอยู่ซ้าย
งานอย่างเพิ่นวะ
จัดในโรงเรียน
เนี่ยมองจอดรถ
รถไฟฟ้าแล้ว
ถ้าแบบนี้ต้องเป็นมองจอดรถแน่นอน
กั้นไว้เนี่ย แม่นแล้ว กั้นกั้นเป็นร่องเป็นร่องไว้มอไซค์ ที่จอดรถมอไซค์
เก้าหรือสิบก็ได้
โอเค โอ้ของฝากรถครับ
รถเติร์ดนี่เข้ามาเมื่อกี้
โอ้
เอาแล้วรถหลายแล้ว
จอดรถกันหลายอยู่ครับ
แต่โบกแบ่งอะนะ
แบ่งเลย
แมน
เลยทางเข้าเด้
เข้าห้องไหนอะ จอดข้างโรงเรียนอันนี้อันนี้เรื่องเลี้ยวข้างหน้านี่
ตีโค้งเขาเด้
โอ้โรงเรียนอยู่พี่ นี่วัดเดี๋ยวล่ะฝั่งนี้เป็นวัดเดี๋ยว เอาแล้วรถกระบะคันนั้นคือว่าถอยวะ
เบิดแล้ว นะ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับ
ว่ารถกระบะคือว่าถอยหลบให้วะ
ที่ติดสงติด แง่อยู่ ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ